กิจกรรมที่ 9 ให้คุณสรุปจุดเก่งของคุณ เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณมีพลังงานเป็นยอดมนุษย์ในโปรไฟล์ไหน และมีจุดเก่งมีความเป็นมืออาชีพอย่างไง ให้คุณนำจุดเก่งนั้นมาเขียนสรุปค่ะ ลงในตารางกิจกรรมที่ 9 ให้คุณหยุดวิดีโอนี้ไว้สักครู่หนึ่ง เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วค่อยกลับมา ทำไมคุณต้องรู้จุดเก่งของคุณ เพราะมนุษย์ทุกคนมีจุดเก่งเป็นเหมือนสมบัติอันมีค่าที่ติดตัวเรามา เป็นเหมือนกล่องเครื่องมือที่มีสารพัดเครื่องมือ ก็คือจุดเก่งของเรานั่นเอง อยู่ในกล่องเครื่องมือนั้น ที่เราถือไปไหนด้วยตลอดเวลา แต่เราไม่รู้เลยและไม่เคยหยิบเอาเครื่องมือเหล่านั้นออกมาใช้งาน เครื่องมือที่อยู่ในกล่องเครื่องมือของคุณ อาจจะเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เครื่องมือในการสร้างสรรค์ เครื่องมือในการเจรจา เครื่องมือในการสร้างระบบ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจุดเก่งของคุณคืออะไร คุณก็แค่เลือกลงในสนามที่แข่งยังไง คุณก็ชนะแน่นอน เป็นนกก็แค่บิน เป็นปลาก็แค่ว่ายน้ำ คุณก็แค่เป็นตัวคุณให้ดีที่สุด เพราะคุณเท่านั้นที่รู้จักตัวเองเป็นอย่างดี ใน part ที่ 4 นี้ คุณก็ได้รู้ว่าคุณมีความเป็นโปรไฟล์ยอดมนุษย์แบบไหน คุณได้รู้จุดเก่งของคุณ และคุณได้รู้ความเป็นมืออาชีพตามโปรไฟล์ของคุณ